สวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับจะ อธิบายเรื่อง enum นะครับ enum อันนี้ก็ย่อมาจากอันนี้ครับย่อมาจากคำว่า enumerated นะครับ enumerated type นะครับ คำว่า enumerate เนี่ยก็คือเป็นการแจกแจงนะครับหรือเป็นการจรนัยนะครับ ส่วนคำว่า type ก็คือเป็นชนิดนะครับเป็นชนิดข้อมูลเหมือนกับพวก class พวก primitive อะไรพวกนั้นนะครับ ก็คือเป็นชนิดที่มีการแจกแจงหรือจรนัยเนี่ย ให้เห็นเลยว่า type เนี่ยมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับคือ จะ ประกาศให้ เหมือนกับแสดงให้ครบเลยนะครับว่า type เนี่ยมีข้อมูลที่เก็บได้เนี่ยมีอยู่กี่ตัวอะไรบ้างนะครับเขียนให้ครบเลย ตัวอย่างเช่นนะครับถ้าผมมีการประกาศ enum ของเกรดนะครับ เกรดที่เราได้รับกันก็จะมีทั่วๆไปถ้าเกิดไม่มีประจุนะครับก็จะมีอยู่5ตัวนะครับ ผมก็ประกาศอันนี้ครับว่า enum นะฮะ enum แล้วก็เกรด แล้วผมก็ enumerate มาเลยครับแจกแจงไปเลยครับว่าอันนี้มีเกรดอยู่ทั้งหมด5ตัวก็คือ A นะครับ B C D แล้วก็ F นะครับ เพราะฉะนั้นใน type นี้นะครับอันนี้เป็นชื่อ type นะครับชื่อเกรดนะครับ type นี้ จะมีค่าที่เป็นไปได้อยู่ทั้งหมด5ค่าตามนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของ enum นะครับ enum นะครับจะคล้ายๆกับ เรื่องของ class นะครับ ก็คือแต่ละค่าตรงนี้นะครับเป็น object นะครับ ใน class ก็จะมี object ของแต่ละ class อยู่นะครับตัวอย่างเช่นถ้าผมประกาศ class อันนึงขึ้นมานะครับบอกว่า เป็น class ชื่อแมวนะครับ class cat นะฮะแล้วผมก็ มีการเขียนว่าแมวเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เสร็จแล้วถ้าผมต้องการจะสร้าง object ของแมวนะครับผมก็ คือการประกาศคลาสเนี่ยนะครับเราก็เหมือนว่าเรามีเซตอยู่เซตหนึ่งนะครับ เป็นเซตที่เก็บเฉพาะแมวเท่านั้นนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะสร้างวัตถุ นะครับที่เป็นแมวนะครับเราก็เขียนอย่างนี้ครับบอกว่า บอกว่า cat นะฮะ cat c นะครับ เท่ากับ new นะฮะก็แค่นี้ก่อนนะครับ cat c ก่อนนะครับ cat c เนี่ยเราก็จะมีเป็น reference อันหนึ่งนะครับ เป็น remote นะครับ ที่ใช้สั่งงานตัว object ได้นะครับ c นะนี่เป็น reference นะครับ ถ้าเราเขียนต่อนะเราบอกว่าเท่ากับ new cat พอเราสั่ง new cat ปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็จะมีการสร้าง object นะครับของ class แมวขึ้นมานะครับหนึ่งอันนะก็คือเกิดแมวขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ แล้ว c เนี่ยนะครับก็จะอ้างถึงแมวตัวใหม่ตัวนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าต้องการที่จะสร้างแมวเพิ่มอีกนะครับ เราก็สั่งอีกครับ เราบอกว่า new cat อีกนะครับ new cat นะครับ อาจจะเขียนว่าc นะฮะเท่ากับ new cat ก็ได้นะครับ คือใช้ reference ตัวเดิมแล้วก็พูดถึงแมวตัวใหม่นะครับ นี้เป็นต้นนะครับ ก็พูดง่ายคือถ้าเราสั่ง new ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับสั่ง new cat ไปเรื่อยๆหลายๆรอบเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดแมวขึ้นมานะครับ เพิ่มขึ้นนะครับเรื่อยๆนะครับ ก็คือวัตถุเนี่ยนะครับที่สร้างจากคลาสได้เนี่ยจะมีอยู่ จะเรียกว่าไม่จำกัดก็ได้นะ เหมือนกับมีได้เยอะมากนะครับ ขึ้นกับเรามี memory เท่าไหร่นะครับ มีแรมเท่าไหร่ แล้วก็ประกาศไปแล้วก็ new ขึ้นมานะครับ ในขณะที่ enum นะครับ object ของมันเนี่ยจะมีอยู่จำกัดนะครับ จะมีตามที่เราได้แจกแจงนะฮะหรือตามที่เราได้จารณัยไว้นะครับ ตัวอย่างเช่นนะฮะ enum grade นะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ 5 เกรดนะครับ ว่าเป็นคลาสได้ตามนี้นะครับ ก็คือมันเหมือนกับเป็นคลาสคือในแง่นึงก็คือเหมือนกับเป็นเซตนะครับ เป็นเซตที่ชื่อว่าเกรดนะครับ ในนี้ก็จะมี Object อยู่ทั้งหมดอยู่ 5 ตัวนะครับ ก็คือ A B C แล้วก็ D F นะครับ เท่านั้นเองนะครับ สั่งเพิ่มไม่ได้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะสร้าง reference นะครับ ประกาศ reference ก็ทำได้นะครับ เราก็เขียนโค้ดไปนะครับ เราก็บอกว่า เกรด G นะครับ ก็ได้เป็นรีโมทตัวแล้วนะครับ ชื่อว่า G นะเป็น reference นะฮะ G เกรด G นะครับ เท่ากับ คือเราต้องเลือกแล้วนะครับ 5 ตัวนี้จะเอาตัวไหนนะครับ จะ new ไม่ได้ ไม่เหมือน class นะครับ class new ได้นะครับ ก็บอกว่าต้องการเกรดเป็น b boy นะครับ ให้ตัวนี้อ้างถึง b ใช่ไหมครับ แล้วก็เกรด g เนี่ยเท่ากับ grade b นะครับ ประมาณนี้นะครับการใช้งานนะครับ เพราะ enum ก็คือ มองว่าเป็น คล้ายๆกับ class นะครับ ใน class เนี่ยมีการประกาศพวก method ได้ enum ก็ประกาศได้นะครับ ใน class มี attribute ได้ ใน enum ก็มีได้นะครับ ที่แตกต่างกันก็คือว่า จำนวน object นะครับ ใน enum เนี่ยก็คือประกาศไว้เท่านี้แล้วก็เป็นเท่านี้ตลอดเวลานะมี 5 ตัวก็ 5 ตัวเท่านั้นนะครับ ในขณะที่ class เนี่ยสามารถที่จะสร้าง object เพิ่มได้นะครับ ถ้าเรา new อีกนะสมมุติตรงนี้นะครับ เราสั่ง new อีกรอบหนึ่งนะครับ c เท่ากับ new cat นะครับ ก็จะเกิดเป็น object อันใหม่ขึ้นมาอีกนะครับ ที่เป็นแมว นะครับ อันใหม่โผล่ขึ้นมาแล้วก็ reference ตัวนี้ก็อ้างถึงตัวนี้แทนนะครับ นี้เป็นต้นนะครับ มันก็จะต่างกันที่ตรงจำนวนของ object นะครับ class ก็มี object ได้มากมายนะครับ enum ก็มี object ได้จำกัดนะครับ ในแง่หนึ่งคือมีน้อยนะครับ คือจริงๆทุกอย่างมันก็จำกัดหมดนะครับ เพราะว่าในโลกของอะไรฮะของคอมพิวเตอร์ถูกไหมครับ เรามีแรม4กิกนะครับ มันก็จำกัดอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือเยอะแต่ว่าอาจจะก็มี4กิกนะครับ ไม่ได้มีเป็นอนันต์นะครับ แต่ว่าในแง่หนึ่งของ enum ก็คือมีน้อยนั่นเองนะครับ มี object อยู่ไม่กี่ตัวนะครับ ตามที่เราได้ แจกแจงไว้นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับของ enum นะครับ ก็คือเรื่องของ สัญญาณไฟจราจรนะครับ ก็มีอยู่ 3 สีนะครับ แล้วก็อาจจะมีการประกาศเป็น enum อีกตัวนึงขึ้นมานะครับ ชื่อว่า enum นะครับ ชื่อว่า traffic light นะครับ แล้วเราก็ แจกแจงไปเลยครับว่านี่มี 3 สีก็มีสีอะไรครับ สีแดงนะครับ red นะครับ แล้วก็ yellow นะครับ สีเหลือง แล้วก็สีเขียว นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น enum อีกตัวหนึ่งนะครับ traffic light นะครับ ถ้าวาดเป็นรูปนะครับ ก็เป็นเซตนะครับ เซตหนึ่งนะครับ เป็นเซต ที่เก็บเฉพาะ สีของสัญญาณไฟจราจรนะครับ จริงๆอาจจะตั้งชื่อว่าเป็น traffic light color นะ แต่ว่าที่ไม่พอนะครับ ก็มี 3 สีนะครับ red yellow green นะครับ ก็ คร่าวๆคือนี่ครับ red นะครับ แล้วก็ yellow นะครับ เสร็จแล้วก็ green นะครับ 3 สีนะครับ งั้น enum ก็จะเหมาะกับการที่เราใช้ประกาศพวก type นะครับที่มีวัตถุอยู่จำกัดนะครับ เช่น เกรดนะครับ เช่น สีของสัญญาณไฟจราจรนะครับ เช่นฤดูนะฮะร้อนฝนหนาวอย่างเงี้ยนะครับ มี 3 ฤดูนะครับ มีทวีปนะฮะทวีป enum ทวีปก็มีนะฮะ ยุโรปอเมริกา เอเชีย แอฟริกา แอนตาร์กติกา โอเชียเนีย อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ คือทวีปก็คงไม่ได้มีทวีปใหม่เกิดขึ้นทุกวันใช่ไหมฮะ แล้วก็ ประกาศทวีปเป็น enum ไปเลยนะครับ หรือไม่ก็วันนะก็มี 7 วันใช่ไหมฮะ ก็สร้าง enum ของวันได้นะ วันจันทร์ วันอาทิตย์ วันอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ enum เดือนนะครับ enum ปีนะปีนักษัตริย์นะฮะก็คือ ชวดฉลูขาลเถาะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะปีนักษัตริย์นะครับ โอเคครับ ก็อันนี้ก็คร่าวๆเกี่ยวกับ enum นะครับ ก็สรุปว่า enum นะครับก็จะ คล้ายๆกับ class นะครับ เพียงแต่ต่างกันตรงที่ว่า จำนวน object นะที่มีได้ใน type นั้นนะครับ ถ้าเกิดอย่าง type cat ก็จะมี object ได้มากมายนะครับ ขึ้นกับที่เรา new นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น enum ของพวกเกรดนะฮะก็จะมี อยู่ 5 ตัวเท่านั้นนะครับ A B C D E F นะครับ อันนี้พูดถึงเกรดที่ไม่มีประจุนะครับ